ถ้าเชื่อหลวงตาม้า ทำตามสิ่งนี้ ดวงดีตลอดไป โอวาทธรรม หลวงตาม้า วิริยธโร หลวงตาม้า ท่านได้เมตตาแนะนำว่า ถ้าอยากดวงดีตลอดไป ให้ตั้งสัจจะ อธิษฐานเลย ท่านว่า ให้ตั้งสัจจะอธิษฐานเลยตลอดชีวิต ฝากดวงไว้กับหลวงปู่ดู่ ไว้กับจักรพรรดิ ไว้กับไตรสรณคม แล้วก็สวดมนต์ แผ่เมตตา โมทนา บันทึกบุญ ให้อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ว่าจะเดินยืน นั่งนอน หรือในทุกอิริยาบถ ให้นึกถึงหลวงปู่ดู่ นึกถึงจักรพรรดิ นึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วดวงจะค่อยๆเปลี่ยน ไปในทิศทางที่ดี และจะดีขึ้นเรื่อยๆ เรื่องนี้ ญาติธรรม ทุกท่านต้องมีความเชื่อ และศรัทธาในหลวงปู่ดู่ท่าน แล้วทุกท่านจะดวงดีตลอดไป วิธีอธิษฐานฝากดวงไว้กับหลวงปู่ดู่ แนะนำให้ทำตอนก่อนนอน และตื่นนอน หรือก่อนออกจากบ้าน ก็ยิ่งดีนะคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ให้ทุกท่าน ตั้งจิต น้อมไปที่หลวงปู่ดู่ ถ้านึกไม่ออก ให้มองดูรูปของท่าน แล้วกล่าวดังนี้ ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอยกให้หลวงปู่ดู่ เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้หลวงปู่ดู่ช่วยดูแล อบรม สั่งสอน สงเคราะห์ ช่วยเหลือ เกื้อกูล ข้าพเจ้าและครอบครัว ในการเวียนว่ายตายเกิด ทั้งทางโลกและทางธรรม และขอฝากดวง ฝากชีวิตนี้ของข้าพเจ้าและครอบครัว ไว้กับหลวงปู่ดู่ นับตั้งแต่บัดนี้ ตราบจนข้าพเจ้าและครอบครัว พ้นจากกองทุกข์ คือเข้าสู่พระนิพพาน ให้ญาติธรรม อธิษฐานฝากดวงไว้กับหลวงปู่ดู่แบบนี้ ทุกวันเช้า และก่อนนอน หรือก่อนออกจากบ้าน หรือตอนไหนก็ได้ ที่อยากจะอธิษฐาน หลวงปู่ดู่ ท่านจะคอยตามดูแล ปกปักรักษา คุ้มครอง ให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย โชคดีมีชัย ในทุกสถานการณ์ ขอกราบสาธุพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยเสียงเกล้า และขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกๆท่านที่ร่วมรับฟังในครั้งนี้ด้วยนะคะ ติดตามช่องสร้อยสายธรรมะ บรรยายธรรม คำสอนของหลวงปู่ดู่หลวงตาม้า ได้ในครั้งต่อไปนะคะ ขอกราบสวัสดีค่ะ